แก่แล้ว เก็บข้าวเหนียวเอ้ยข้าวโพดเหนียวแต้มม่วง เนี่ยแก่ๆเงี้ยแต้มแน่นอน เนี่ยแบบเนี้ย มีแต้มแน่นอน ข้าวเหนียวไม่ใช่ <laughs> ข้าวโพดเหนียวแต้มม่วง ของน้องยา ช่องเกษตรพาเพลินนะจ๊ะ แบบเนี้ยแต้มแน่นอนหูมดทำรัง มดมาทำรังเนี่ย เดี๋ยวแกะให้เบิงให้แกะให้เบิง อุ้ยมดเต็มเลย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาฉีดแล้วเนี่ย อันนี้ปล่อยไว้ให้ ถั่ว นินการของน้องยาเลื้อยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวต้องจัดการมดก่อน เดี๋ยวจะแกะให้เบิง ตั้งกล้องแกลบ รีบถ่ายก่อน เพราะว่า แดดมาแล้ว เนี่ย คาดว่าแต้มม่วงแน่นอน อ้าว <laughs> ให้ เดี๋ยวพอแก่แล้วมันก็แต้มนะ ไม่ตายแล้ว อับอายขายขี้หน้าพิราพรอันนี้แต้มอันนี้แต้ม <laughs> อันนี้แต้มเห็นไหม เออนี่ของแท้ดินี่ อันนี้แต้มแน่นอน แน่ข้าวเหนียวแต้มม่วง นะจ๊ะ นี่แต้มของแท้ละ เดี๋ยวกันเออนี่ เอาพายหน่อย นี่แต้มม่วง เก็บข้าวเหนียวไปกินเอ้ยเก็บ ข้าวโพดข้าวเหนียวแต้มม่วงไปกินแล้วนะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ เป็นที่เลื้อยของ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์สำหรับเรา นะ เดี๋ยวเราจะให้ ถั่วนินการ ของน้องยาเกษตรพาเพลินเลื้อยเลยค่ะท่าน นี่เหมือนนี่เลย เหมือนที่ น้องบีเลื้อยอยู่เนี่ย นี่แตงกวาน้องบีช่องแม่บีปลูกผัก เป็นไงฮะข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดหวานเฮียเหลิม เลื้อยดีเก็บไปกินเรียบร้อยแล้วแตงกวา เดี๋ยวก่อนไหนเบิงตีเบิง อันแน่ แน่แน่เดี๋ยวก็จะได้กินอีกแล้ว อุ้ยแดดมาแดดมา มาเก็บข้าวโพดให้เบิง ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะจ๊ะทุกๆคน กดติดตามได้เลยนะทุกช่องให้ความรู้นะ เพลิดเพลินเจริญหัวใจมากเลยสำหรับคลิปพาทัวร์ผักสวนครัวอะไรไปดูเหอะ คนหัวใจดวงเดียวกันกับพวกเราเนี่ยชอบดูชอบดู โอเคดูแลสุขภาพด้วยเด้อทุกๆคน แกนี่นะ